เบียดเบียดกันหน่อยนะครับพี่เบียดกันหน่อยอ่า เอาละครับเอาตรงนี้ดีกว่าครับผม โอเคอีกสองท่านครับ
ตื่นเต้นไหมคะ พี่ก็ตื่นเต้นนะ
เอาละครับ ครับโอเค เอาละครับพี่น้องครับโอ้โห โอเคครับโอ้โหหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เราคัดแต่หัวกะทิมานะครับ วันนี้ พี่น้องที่เข้าร่วมประกวดนะครับที่ บางซ่อนแห่งนี้นะครับหลายคนเคยได้เข้าร่วมประกันประกวดที่เกตเวย์มาแล้วแล้วก็บางท่านก็ได้รับตำแหน่งนะครับแต่วันนี้ บางคนอาจจะเสียงเปลี่ยนจากวันนั้น วันนั้นอาจจะเสียงดีกว่าวันนี้ นะครับหรือว่าวันนี้อาจจะเสียงดีกว่าวันนั้นนะครับก็สุดแล้วแต่การพิจารณาของท่านคณะกรรมการนะครับเอาละครับผม
ชนะเลิศ
รางวัลมีทั้งหมดนะครับรางวัลชนะเลิศหนึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หนึ่งรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับสอง หนึ่งรางวัลรางวัลชมเชยนะครับมี สองรางวัลนะครับแล้วก็จะได้เงินรางวัล
อาจารย์ส่งคนประกวดป่ะอาจารย์ ส่งเหรอใครอ่ะ
เป็นค่าเดินทางด้วยนะครับแล้วก็
ข้างบนที่ยืนฮะ
มีรางวัลชมเชยพิเศษอีกหนึ่งรางวัลซึ่งจะได้ประกาศเกียรติบัตรนะครับนะแต่
เสื้อลายนั่นเหรอ
ไม่ได้ค่าเดินทางแต่เราจะมีคูปองสมนาคุณมอบให้นะครับนะคูปอง สมนาคุณมอบให้สิบใบ นะครับ นะสิบใบนี่คือเฉลี่ยกันนะครับโอเค <laughs> เอาละครับผมขออนุญาต ประกาศ รางวัลชมเชย ทั้ง สามรางวัลที่ว่านี้ก่อนละกันนะครับรางวัลชมเชยที่จะได้ค่าเดินทางด้วยนะครับ ทีมงานครับเตรียมพร้อมครับรางวัลชมเชยแรกครับผม ได้แก่ผู้ที่ขับร้องผลงานเพลง เรือนแพครับคุณพัฒนันกิติสุขโพวิวัฒน์ครับผมได้รับรางวัลชมเชยแรกครับผม เชิญครับ และรางวัลชมเชยท่านที่สองครับ ทีมงานนะครับ คุณชัชวาลก้านทองครับ เชิญครับ ครับผม ทางคณะผู้จัดงานทางหัวหน้าไบเซนอีเวนต์ไทยแลนด์พร้อมด้วยสำนักงานเขตเล็งเห็นคุณค่าครับ รางวัลชมเชยที่สามนี้ที่ผมประชาสัมพันธ์เบื้องต้นว่า จะไม่ได้ค่าเดินทางแต่ทางคณะผู้จัดงานหัวหน้าบอกว่ามอบประกาศนียบัตรแล้ว มอบคูปองให้ด้วยอีก สิบใบคนเดียวเลยครับผมปรบมือให้กับทีมงานของไบเซนอีเวนต์ไทยแลนด์พร้อมด้วยผอ.ท่านทิพวรรณเจนประวิทย์ครับผม ท่านที่สามครับรางวัลชมเชยที่สามครับ ประกาศนียบัตรพร้อมคูปองสมนาคุณจำนวนสิบใบครับ คุณทศพลพาพิมพ์ครับท่าฉลอมครับ วันนี้ วันนี้หลวงพ่อท่าน มีกิจนิมนต์เยอะมาก อาจจะทำให้ <laughs> ผมคนบ้านเดียวกับผมครับนายคนวัดเพลงเหมือนกันครับ วัดเพลงบางพลัดนะก็คือติดกิจนิมนต์ก็คือที่ผมจะบอกว่าเพราะว่า หลวงพ่อท่านเนี่ยที่เกตเวย์มีตำแหน่งถึงรองแชมป์เลยนะครับ ครับผมแต่ตอนนี้ท่านนิมนต์เยอะไปหน่อยนะครับวันนี้อาจจะตกไปหน่อยไม่เป็นไรครับขอบคุณมากๆครับเอาละครับรางวัลชมเชยทั้งสามรางวัลประกาศจบไปแล้วครับนี่คือรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองนะครับซึ่งผมจะผมจะขออนุญาต ประกาศนะครับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองหรือที่สามก่อนละกันครับได้รับถ้วยเกียรติยศพร้อมด้วยเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท ประกาศนียบัตร แด่ ผู้เข้าประกวดนะครับเป็นที่ระลึกครับ ผู้ที่ขับร้องผลงานเพลง จำเลยรักครับคุณหลินรุ่งน้อยครับเชิญครับ วันนี้รู้สึกเสียงจะชัดกว่าครั้งที่แล้ว ครับผม ขอบคุณมากครับอ่า อะไรครับ เหลืออีกสองรางวัลนั่นก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลชนะเลิศครับ ผมจะขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือที่สองนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ผู้ที่ขับร้องผลงานเพลง โปรดเถิดดวงใจ คุณสุทธิศักดิ์โพเงินครับ ขอบคุณครับ เหลืออีกหนึ่งรางวัลครับและทุกทุกท่านที่เข้าร่วมการประกวดในวันนี้ หัวหน้าบายเซนอีเวนต์ไทยแลนด์ นะครับ จะมอบ คูปองสมนาคุณให้คนละห้าใบทุกท่านนะครับผมนะ โอเค รางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงไทยลูกกรุงณงานถนนคนเดินของดีเขตบางซื่อโดยการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการเขตบางซื่อท่านทิพวรรณเจมประวิทย์ ท่าน ผู้ช่วยทั้งสองท่านนะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับท่านผู้ช่วยทั้งสองท่านพร้อมด้วยทีมงานนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ได้แก่ ผู้ที่ขับร้องผลงานเพลง เรือนแพ คุณ นิยมหนูเล็กครับ วันนี้ก้าวกระโดดนะครับผม และผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยวสันต์บุญหมื่นวัยท่านผู้ช่วยชัยชวัฒน์ เกตทิติวิรัตน์นะครับท่านผู้ช่วยทั้งสองท่าน มามอบ คูปองสมนาคุณให้กับนักร้องผู้เข้าประกวดทุกๆท่านครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ช่วยชัยชวัฒน์เกตทิติวิรัตน์นะครับท่านก็จะต้องย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่เขตพญาไทแล้วนะครับวันนี้ถือว่าพวกเรามาร่วมส่งท่านนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ท่านมาร่วมเป็นเกียรติเดี๋ยวให้ท่านมอบ ท่านผู้ช่วยครับทั้งสองท่านฮะ มอบเลยมอบคนละห้าใบเลยนะครับผม อ่ะท่านที่ยังไม่ได้รับ มอบเลยนะฮะท่านที่ได้รับรางวัลแล้วนะครับขอเชิญด้านหน้าเลยครับ เชิญด้านหน้าเลยครับผม ทั้งประกาศนียบัตรด้วยนะครับเชิญด้านหน้าด้วยนะฮะ รับเลยนะครับคนละห้าใบนะฮะท่านที่ยังไม่ได้รับรางวัลนะครับ ทางด้านโน้นนะ อ่าหลวงพ่อไปทางด้านโน้นก่อนหลวงพ่อ นิมนต์ไปก่อน <laughs> เอาละ
อะไรคะ พูดอะไรกับนักร้องดิฉันคะ
เอาละครับผมเดี๋ยวทุกท่านนะครับขยับเข้ามานะครับจะได้บันทึกภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับขอเชิญครับทุกๆท่านครับขอบคุณมากๆครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆท่านอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองครับขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยครับท่านพี่เฟิร์นรวมดาวนะครับขยับถังกฐินไปก่อนก็ได้นะครับพี่ <laughs> เดี๋ยวใครยังไม่ได้ร่วมบุญนะฮะเชิญได้นะครับกฐินยี่สิบห้าตุลานี้แล้วนะครับผมเอาละครับเชิญครับขอบคุณครับและนี่คือภาพแห่งความทรงจำภาพแห่ง ความสวยงามครับการประกวดร้องเพลงไทยลูกกรุงชิงถ้วยเกียรติยศ โดยท่านผอ.ทิพวรรณเจนประวิทย์นะครับท่านผู้อำนวยการเขตบางซื่อเป็นผู้สนับสนุนพร้อมด้วย ทีมงานทุกทุกท่านครับทีมงานไบเซนอีเวนต์ไทยแลนด์พี่น้องชาวเขตบางซื่อทุกๆคนพี่น้องในละแวกใกล้เคียงทุกๆท่านพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศพี่น้องจากหลากหลายสถานที่ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆจากคณะผู้จัดงานนะครับช่วงนี้ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณคุณพี่ดีเจจากคลื่นวิทยุชื่อดังนะฮะขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านขอบคุณสถานีสถานีกองทัพบก ครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับปรบมือให้กับบรรยากาศดีๆตรงนี้สักครั้งหนึ่งครับผม เอาละครับในช่วงนี้ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับในช่วงนี้ต้องเรียนเชิญท่าน